จอห์นใช่ฮัวทำงานร่วมกับกายภาพ ทอม ใช่จอห์นและดวงดาวผู้สร้างสรรค์อารมณ์คืออาชานเหรอ ทอม ใช่และอันเตอาก็ทำงานด้วยจิตเป็นการผสมผสานกันของทั้งสามพรรคหลักอทีอาฮัวและเชิญซึ่งรวบรวมการเชื่อมต่อและการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์โลกกับจักรวาลผู้ที่เกี่ยวข้องกับเอรกอนทั้งหมด เช่นโฮเซริโกเดอะบราซิเลียนฮีเลอร์เป็นต้นมีส่วนร่วมในการรักษามันแตกต่างจากแอนคอตรงที่แอนคอทำงานภายใต้เอรกอน พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อทำให้สุขภาพของมนุษยชาติสมบูรณ์แบบพวกเขาทำงานระวมกันในขณะที่เซกเทอร์ทำงานให้กับฮูวซีนิวเป็นตัวแทนที่คล้ายกัน หลักการกับคอมพิวเตอร์แต่ไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแสดงออกมาสิ เซนีทำงานรวมกับการทำงานร่วมกันการแลกเปลี่ยนซีเมตและเซนทอร์เป็นอารยธรรมคนงานของซีนิวพวกเขาให้โครงสร้างเฉพาะของความเข้าใจและความสามารถในการดึงพลังของซีนิวออกมาซีนิวสว่างสว่างและเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อเราพูดว่าเป็นระเบียบเราหมายถึงการสร้างลำดับพลังงานสีซีนิวเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งอารยธรรมบทนี้จบลงด้วยการแลกเปลี่ยนระหว่างไอรีนและทอมเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอารยธรรมบนโลกใบนี้ ไอรีน ฉันอยากจะถามเกี่ยวกับชาวจีนและชาวทิเบตที่เป็นพุทธไกลแค่ไหน ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขนี้กลับมาแล้วเหรอ สิ่งที่ต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้และมีอะไรที่มนุษย์ไม่รู้ในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ทอม ในตอนแรกจีนเป็นประเทศหนึ่งและชาวทิเบตเป็นฝ่ายตรงผู้สืบเชื้อสายมาจากอารยธรรมอื่นซึ่งเป็นจิตวิญญาณของชาวจีนคุณรู้ถึงความสำคัญของการนำเนื้อหาออกมาพร้อมกับจิตวิญญาณหรือไม่ ที่ภาษาจีนเป็นตัวแทนของวัสดุไอรีน ในเชิงสัญลักษณ์ทอม ใช่แล้วและชาวทิเบตเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณไอรีน แต่บางแห่งในประวัติศาสตร์จีนและทิเบตพวกเขาใช้ลามาทิเบตจะสะ อนจักรพรรดิจีนด้วยคำสอนทางจิตวิญญาณของพวกเขา และแต่ก่อนหน้านั้นก็ยังมีความไม่สมดุลอยู่บ้างที่ยังคงแสดงออกมาตอนนี้ ทอม คุณรู้ไหมว่านักบวชในทิเบตมีความสัมพันธ์โดยตรงกับสิ่งที่เป็นอยู่ชนชาติอิสราเอลเรียก บุตรแห่งเทพเจ้าที่รวมเข้ากับธิดาของ ผู้ชายเอียน เมื่อถึงจุดใดในวิวัฒนาการของมนุษย์ชาวทิเบตก็ปรากฏตัวขึ้นและเริ่มมั่วสุมเหรอ ทอม พวกเขาเป็นครูเมื่อโลเนสออกมาจากทะเลเพื่อสั่งสอนพวกอู พวกเขาเป็นครูสอนภาษาจีนเข้าใจไหม ตอนนี้ประเทศจีนปรารถนาที่จะบริโภคทิเบตเพราะในการบริโภคพวกเขาเชื่อว่าตนรู้ดีที่สุดไอรีน คนจีนจึงรู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่าพวกเขาควรจะได้สิ่งนั้นความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวทิเบตมี ทอม ถูกต้องแต่พวกเขาไม่มีความสามารถไอรีน เมื่อรู้ว่าพวกเขาขาดความสามารถพวกเขาจึงพยายามถอดมันออกชาวทิเบตจากสายตา ในสมัยที่สงบสุขมากขึ้นพวกเขาตั้งพอวกเขาให้เป็นครูโดยคิดว่าถ้าพวกเขาเรียนรู้ได้ดีกว่าครูพวกเขาจะคิดอย่างนั้นสถานที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ทอม ถูกต้องเลยเช่นเดียวกับในสมัยโบราณชาวเบดูอินกินปลาโลมาคิดพวกเขาจะได้รับความรู้ของมันไอรีน โอเคและเมื่อชาวจีนเห็นว่าการย้ายครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นพวกเขาก็เลยหันไปใช้ความรุนแรงทอม และพันธนาการเพราะถ้าพวกเขาสามารถพันธนาการควา มารู้แห่งจิตวิญญาณนี้ได้พวกเขาก็ทำได้ก็สามารถเป็นเจ้าของควบคุมมันได้เข้าใจไหมมันคล้ายกับชาวยิวผู้คนที่กุมสถานที่อันมีค่าในเมทริกซ์ซึ่งผู้อื่นจะแย่งชิงไปพวกเขาเอียนแล้วชาวทิเบตมาจากไหนทอมเป็น1ใน24เอียนแล้วอันไหน1ใน24ล่ะทอมฉันจะขออนุญาตบอกชื่อคุณพวกเขาเป็นคนแบบนั้นเป็นตัวแทนของหลักการแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนในจักรวาลพวกเขาเป็นของอารยธรรมนั่นคือหลักการของความรู้ภายในโดยสมบูรณ์ไม่ใช่เพื่อการขยายตัวของตนเองแต่เพื่อการบริการในเวลานี้มีแต่ประชาชนเท่านั้นนอกเหนือจากพวกฮูวิดที่ มีความรู้โดยธรรมชาติถึงจุดประสงค์ของตนในฐานะการรวมกลุ่มในการเขียนโค้ดนั่นคือเหตุผลที่พวกเขามีความเหนียวแน่นและทำไมตอนนี้ในเรื่องนี้เวลาที่24กำลังปรากฏพวกเขากำลังแสดงตัวตนออกมาความเป็นมนุษย์ของพวกเขาเพราะพวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาสามารถนำมาซึ่งจุดจบได้กำจัดกลุ่มมนุษย์ที่ถูกคุกคามจรคุณช่วยบอกชื่ออารยธรรมนี้ให้เราหน่อยได้ไหมทอมไอรีนฉันเข้าใจความกังวลของคุณฉันรู้ว่ามันต้องใช้ทั้งพุทธและลามะหลายปีแห่งการศึกษาและการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ความรู้แต่ฉันคิดว่ามันสำคัญทอมคุณทำให้สภาก้าวทะเลาะกะ นอไอรีนฉันเข้าใจว่าสภาอาจคิดว่านี่เป็นทางลัดสำหรับประชาชนความมุ่งมั่นของศรัทธาและจิตวิญญาณทอมนั่นก็ถูกต้องแล้วเราเลือกที่จะไม่บอกในเวลานี้เราต้องขออภัย